วันนี้ก็จะขอประรบประกินกะเทศนาต่อไปทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรปรมศาสดาท่านทรงตัดไว้อย่างนี้ผมก็ทำอย่างนั้นด้วยกรรมฐานสี่สิบมหาปฏิปทานนสูตรเริดขก เจอณสิบห้าที่บาทสี่สังโยนสิบารมีสิบและก็ยังอื่นอีกมากก็พูดกันมาแล้วตอนนี้ไปก็มีเรื่องเก็บเล็กๆใน,น้อยเมื่อคือนที่แล้วผมได้มาปรารบเรื่องการถวายทานเป็นสำคัญว่าท่าน ัญญาโกนัญญะที่ได้มีโอกาสเป็นพระหังก่อนเพื่อนก็เพราะว่าการถวายทานของท่านเมื่อท่านถวายทานแล้วท่านก็ตั้งมนโนปณิธานปราถนาว่าในการใดถ้าข้าพระพุทธเจ้าจะมีโอกาสเต็ม,มรู้อรหาตผล <c oughs> ขอบาร,รมีพระอ,องค์สมเด็จพระทศพลพระธรรมและพระอริยะสงฆ์ทั้งหลายพร้อมได้ทานนี้ข้าพเจ้าได้ทําแล้วนีิสัยจงเป็นปัจจัย่ข้าพระพุทธเจ้าได้เป็นอรหันต์ก่อนเพื่อนในโลกนี่ท่านต้องการเป็นพระอรหันต์ขนาดลูกขอปีต่อมาเราจะมาดูปัญญวคีทั้งสามสิบขอโทษ ท่านพัทวัคคีสามสิบพัทวัคคีนี่แปลว่าผู้ที่เข้าถึงความเจริญแล้วท่านก็มีปัจจัยมาในเรื่องของทานเหมือนกันแล้วก็เรื่องที่ยังคาอยู่ไม่จบคือท่านกัดศพสามพี่น้องมีอุรุเวละกัดศพกวกัดศพซึ่งเป็นพี่หน้าทีกัดศพเป็นน้องคนที่สอง ขยยากัะสบเป็นน้องคนที่สามนี่ก็ปรารภจากการให้ทานเหมือนกันวันนี้ไม่จบเรื่องของท่านพรุ่งนี้ก็จบเจนว่าเจ้สามท่านนี้กล่าวมาแล้วนี้เป็นผู้ปรารภในทานเป็นสำคัญเป็นพื้นฐานใหญ่แล่หลังจากนั้นก็ปรากฏว่าบางท่าน เช่นพันท่านพัตตวัคีเมื่อถวายทานแลว้วก็รักษาศินสำหรับท่านกระสบสาบรบินนอนถวายทานแลว้วก็รักษาสินสิบท่านพัตตวัคีนั้นรักษาถวายทานแลว้วรักษาสินห้าแล้วสองรายการนี้เป็นปัจจัยใหญ่เป็นเหตุให้ท่านทั้งหมดตามที่กล่าวมาแล้วนี้ ตายจากความเป็นคนเพราอาศัยทำความดีในศาสนาพระอ,องค์สมเด็จพระทศพลท่องเที่ยวอยู่ในเทวโลกและพระมโลกตามทุกคนจะเวลาเมื่อองค์สมเด็จพระบรมศาสนาทรงบัติขึ้นในโลกท่านหลายพวกนี้ท่านก็มาเกิดเหมือนกัน ฟังเทศเจากองสมเด็จพระพักวันเล็กน้อยท่านก็บรรลุอราตผลท่านฟังไว้อย่างนี้ท่านก็ฟังไว้แล้วก็ดูตัวของท่านด้วยว่าท่านทั้งหลายที่ทำที่กำลังฟังอยู่นี่ท่านทำอย่างท่านทั้งหมดนี้หรือเปล่าวัดตัวเราได้จงอยามีความประมัด ประมาโทมจุนโนประทังพระพุทธเจ้ากล่าวว่าบุคคลใดผู้มีความประมาทบุคคลนั้นชื่อว่าตายแล้วเคือตายจากความดีทอท่านนนั้หลายจงอย่าอิ่มยาเบื่อในความดีที่ท่านทําเมื่อเราทําความดีเท่านี้แล้วเราก็ทําดีให้มันยิ่งยิ่งกันไปเอามันให้มันเต็มดีให้ได้ ก็ขึ้นชื่อว่าบุญบรารมีทั้งหมดถ้าเราสั่งสมมันบ่อยๆมันก็เต็มอย่างที่ท่านหลายทำกันแล้วในปัจจุบันเมื่อวานนี้ผมพูดกันที่เรื่องท่านหลายทำงานเป็นสาธารณะภายในขอบเขตว,วัดและแม้แต่บรรดาท่านพุทธบริษัทที่ต้องการมาเจริญสมณธรรมหรือมาพักภาใย ท่านทั้งหลายส่วนใหญ่ก็ให้ความเบาใจแก่ผมงานใดที่รับภาระไปแล้วก็ทำครบถ้วนทุกอย่างแต่งานใดที่ยังไม่ได้รับภาระแต่เห็นว่าสมควรจะทำท่านก็ทำก็ได้ความเต็มใจอย่างนี้มันเป็นทานหรือเปล่าทานหรือไม่ใช่ทาน คำว่าทานหมายถึงอามิรคือการให้เราให้ทานเนี่ยแปลว่าให้เราให้วัตถุเป็นอามิทสทานดังการให้กําลังแรงทํางานแล้วสร้างสรรค์ความดีให้เกิดขึ้นในเขตของตนในจิตใจของตนอย่างนี้เป็นธรรมทานแล้วก็มาวันนี้อีกปรากฏว่างานที่ท่านทํา มันทั้งหนักทั้งเหม็นแต่ความจริงเนี่ยมันเหม็นในเวลาทำนะนึกว่าเวลาเดินผ่านไปมันเหม็นตีปลาทูในพอปิ้งแล้วมันจะหอมแต่ตอนหอมต้องระวังนะเพราะมันเป็นไัยก่อนที่จะฉันอาหารคราวใดให้พิจารณาเป็นอาหารเรียบกูรสัญญาเสียก่อน ถ้าไม่พิจรารณาเป็นอาหารีบริโกตัญญาเนี่ม่หวังปลอมนรกแน่นรกมันมีง่ายสำหรับพระแต่ว่าสวรรค์พุมนิพพานก็ง่ายสำหรับพระและนักปฏิบัติเหมือนกันตั้งใจผิดมันก็นลงนรกตั้งใจถูกเราก็ไปสวรรค์ ก็ตั้งให้มันถูกซึ่งก็หมดเรื่องกันาหาเรปฏิกูลสัญญาถ้าไม่พิจารณาก่อนองค์สมเด็จพระจินวนกรกล่าวว่ากินก้อนเหล็กแดงดีกว่าเหล็กเผาแดงจนโชนร้อนจัดถึ้งปากปากพังถึงคอคอพังถึงอกงงอกพังท,งท้องท้องพังร้อนตาย พอตายแล้วไม่มีใครร้อนดูเข้าเผาศพกันเมื่อเวลามีชีวิตอยู่เอาไฟไฟจูบขาไปจี้ทูบข้าวไปจี้นิดเดียวดีไม่ดีก็เหวี่ยงหัวหัวแล้วแตกหมดก็เจ็บก็ร้อนแฉกมาโหมว่ถ้าพอตายแล้วก็ใส่ไฟลุกคึบขึบคึบึบ,บ,บไม่ยักบน ก้อนี้มีประมาณชั้นใดทึงกล่าวว่าท่านที่ฉันอาหารไม่พิจารณาเป็นอาหาเรเปฏิโกเรสัญญานี่สาหรับนักรถที่เป็นครวาสเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็เหมือนกันต้องปฏิบัติอย่างเดียวกันถ้าทุกท่านพิจารณาอาหารเป็นอาหาเรเปติโกเรสัญญาเด่านเอ๋ยผมขีดเส้นตายไว้เด็เลยว่าท่านเป็นอรหันหมดในชาตินี้ ไม่มีใครเหลือจำให้ดีนะเพราะอะไร,ร,ราอาหารเลยปริกูลสัญญาอาหารเลยแปลว่าในอาหารปริกูลสัญญาแปลว่ามีความจําไม่ได้ว่าอาหารนี่มันสกปรกปลาทูที่ท่านไปจุดถุงวันนี้มันสะอาดหรือสกปรกเมื่อเราจะพูดกันไปมันก็สกปรก ทำไมล่ะเพราะเขาใส่หลววางไว้เดินหลีกไปอดจมกูกนี่สแสดงว่าเรารังเกียจในกลิ่นนี่เวลาเราไปสัมผัสจริงๆโอ้โหต้องล้างมือกันกับแย่นี่ผมไม่ได้ตำหนิท่านพูดตามความเป็นจริงว่ามันสกปรกเราต้องล้างมือกัน แต่เวลาที่ปิ้งสุกทอดแล้วสีตอนนี้ชักหอมซะแล้วสัมผัยกับไปแต่ลิ้นซาบซ่านไปรสขาวและความเข็มนึกชอบใจว่าเอ๊ะนี่มันเก๋ดีหเป็นกันวันนี้น่าโกรจะกินข้าวเลยมากนี่มันเป็นอย่างนี้ถ้านึกคลึ่มๆแบบนี้แล้วก็ไม่เป็นเรื่อง ก็ต้องคิดว่าไอ้ก่อนที่เราจะได้มันมามันจะกินมันเหม็นเหม็นแสนเหม็นมันก็สกปรกแสนสกปรกไอ้ของเหล่านี้มันสกปรกถ้าเรากินเข้าไปมันเป็นเลือดเป็นเนื้อเราไอ้เลือดเนื้อเรามันสร้างขึ้นมาด้วความสกปรกแล้วเลือดและเนื้อของเราที่มันจะสะอาดและสกปรกท่านที่เป็นพระเป็นเนนเป็นผู้ชาย ถ้าเห็นสาวห,หรือไม่สาวที่ไหนก็เดินมาห,หน้าตาสะสวยพิมพ,พมพ์เผาผิวพรรณดีแต่งตัวรู้สึกว่าโกเกเพที่สะดุตาสะดุดใจอาจจะอดคิดไม่ได้บอกแม่สาวน้อยสาวใหญ่สาวมากสาวเล็กคนนี้ถ้าได้มาเป็นคู่ครอ,องของเราไม่จะชื่นใจไม่น้อย แต่คิดกันมาอย่างนี้แล้วก็หนไปดูอาหารไปนั่งนกึกดูเออเวลาเธอรับทานอาหารเนี่ยเธอรับทานอาหารอะไรนะของที่จะกินเข้าไปคนจะไม่มีพื้นฐานไม่ยาการสกปร,รกคนจะกินอาหารที่ประมังเธอทนี้สวยนะหน้าตาเฉลี่ยเฉ่มช้ชอยผิวพรรณผุดของจริยานุ่มนวลดูทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกใจไปหมด นี่เราก็เอาอาหารเรปฏิโกสัญญานมาตั้งสัญญาเร็วความจําอาหารจําในอาหารว่ามันเป็นของสกปรกมองไปดูเธอกินอะไรเนาะถ้าไม่เห็นเธอกินก็ย่องย่องยอง,งตามไปดูเวลาเขากินข้าวเขากินอาหารถ้ากินเหมือนเราแล้วก็เสร็จเาก็โถนี่ดีแต่ขหนอก แต่ข้างในมันก็เลอะเทอะมันเรานั่นแหละคิดอย่างนี้บ่อยๆว่าร่างกายทุกส่วนของเราก็ดีของใครก็ดีมีสภาพเหมือนกันมันเต็มได้ไปฏิความสุขปรกแต่คุณคิดอย่างนี้อะไรไมันจะเกิดขึ้นนั่นก็คือหนึ่งในพระอนาคามีจะเข้ามาทึงใจเรา หนึ่งในพระอนาคาม,มีอะไรก็ได้ก,การตัดกรรมฉาันทะความพอใจในกรรมาคุณเธอรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสในระหว่างเพศไม่เมื่อเราเห็นเธอว่าสกรปรกเธอไม่สะอาดจะได้มันรักกันตรงไหนล่ะมันรักลงได้เมื่อไรแล้วก็พิจารณาต่อไปถ้ารักกันเข้าแล้วพอเริ่มรักมันก็เริ่มทุกข์ เริ่มรักก็เริ่มมีอันตรายเริ่มมีภัยเข้ามาถึงตัวมันทุกข์กันตรงไหนนะบางทีท่านอย่าเถียงา<ม>ว่าไอตา้ตาดุงตาโคลงนี่มันแก่แล้วนี่ไม่รู้จักความรักไอ้ความรักที่มันสร้างความสดชื่อในแก่คนในคนที่ร่วมรักกันได้แล้วมันมีแต่ความสุข ตอนนี้ท่านนอนฝันไอความฝันอย่างนี้ท่านฝันหรือไม่ฝันนะผมไม่รู้แต่ว่าผมมันฝันมาแล้วที่คุยฟังในผมฝันมาแล้วนะแมว่าที่ผ่านหน้าแวบ,บเดียวไม่รู้ลูกเต่าเราใครห่นอนปลายเท้าอยู่ที่ไหนมีชาติแต่กุลไปยังไงไม่รู้แต่ลักษณะท่าทางสุ่มเสียงของแกมันถูกใจไปจริงๆ ผมเคยคิดบอกแม่ท่านได้ยอดจิงนี่มาเป็นคู่ครองปะถยมันจะแสนสุขลอเกินนี่ผมคลั่งมาแล้วในสมัยก่อนผมเป็นหนุ่มก่อนคุณผมก็บ้ามาก่อนคุณเหมือนกันแต่ตอนนี้มันเลิกบ้าแล้วเพราะอะไรมันแก่สู้ใครก็ไม่ได้แต่ความจริงมันเลิกสู้คนไม่ใช่เลิกสู้ตนแก่ มันเลิกสู้ตั้งแต่ก่อนจอะเข้ามาครองผ้ากาสาวพัดพอเริ่มขยับว่าจะเข้าเีกาสาวพัดผมก็ตับตั้งใจแขวนนวมเลยเมื่อก่อนนี้ผมเป็นนักชกไม่เลือกขนาดชกดะเป็นคนใช้ได้แต่ก็เลือกนะเลือกหน่อย เรื่องจริยาถ่าทางมันญยาิอ่อนช้อยมีเจอดจริยาดีแล้วไม่ดีพูดเพราะไหมมีความอ่อนหวานไม่มีการนิ่มนวลจริยาดีไม่มีระเบียบเรียบร้อยไหมถ้าขคารคุณธรรมอย่างนี้เราไม่นชคอะท่าเท่าไรก็ไม่ชคถ้าชคไม่ได้ทีคุณยายคุณแม่ถ่งเกลียดคนประเภทไม่ดี ถ้าถ้าทางดีมีระเบียบเรียบร้อยรักประเพณีนิยมอีนี้ไม่เป็นไรท่านสนับสนุนเพราะว่าท่านอยากได้หลานสะพายลูกสะพายแบบนั้นถ้าจะยาแบบนี้แล้วก็ถ้าไปแตะกระรขาเข้าๆพามาบ้านที่ไรทั้งท่านยายท่านแม่และครับประครับประครองในชอบอกชอบใจแล้วว่ามาคิดมาคิดไปคุณเอ๋ มองมามองไปผมก็ชอบมองอีตอนที่มันจะบวดนะแม่ก่อนจะบวดถ้าจะเป็นนักมวยก็น่ากลัวโอ้อเกือบจะชิงแชมป์แชมป์จะชูแต่พอใกล้จะบวรู้ว่าปานยกวิสุทธิมรรคมาให้อ่านท่านี้นอนตาปิดติด อ่านไปถึงอสุปสัญญากายังอานตาสติกรรมฐานชักจะเริ่มขานไม่ไหวพอไปถึงขั้นปัญญาอิส ی ی ุตินักม่นวัติมีสินนิเทศสมาธินิเทศปัญญานิเทศพอถึงปัญญานิเทศก็นอนคลิกตัวไม่ได้ พอในสมาธินิเทศในใบกายุกตาโนสติกรรมฐานในกายเราทั้งหมดมันไม่มีอะไรดีเลยไปดูแนวสุภกรรมฐานมดไม่เป็นเรื่องไม่เป็นราวมันเน่าไปหมดพอไปถึงปัญญานิเทศเอาแล้วที่ผมว่ากันเรื่องทุกข์ก้โหเพาก็ปียโตชายเตโซโกปียโตชายเตพยัย ถ้ากว่าความเศร้าโศกเสียใจมันมาจากความรักภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับเรามันมาจากความรักจริงของท่านคนที่เราไม่รักเขาจะไปแต่งงานกับใครกี่ร้อยกี่พันกี่แสนคนและคนที่เราไม่รักเขาจะตายสักกี่ร้อยล้านคนเขาจะมีภัยอันตรายอย่างไงเราไม่มีความรู้สึกสักนิด แม่ได้รู้ข่าวว่าไอ้คนที่เรารักแต่มันไปเดินควงคู่กับใครและส่งจดหมายกับใครคุยใครชักว่าโหอ่ะเชื่อว่าโหเสียใจในใจน้อยใจว่าแม่เราสาหโกรกเอาใจไม่น่าจะเอาใจเอาอห่างอย่างนี้เลยมาแล้วนี่คนที่เรารักเคารพเราเคารพเราถือพราป่วยทำท่าจะตายใจฝ่อ พอตายแล้วใจหวิวไปไหลายวันเสียใจว่าว่างจากท่านเสียเราเราไม่มีความสุขนี่ท่านบอกว่าความเศร้าโศกเสียใจมันมาจากความรักตอนนี้ภัยอันตรายมาจากความรักถ้ารู้ว่าคนรักเราไปเดินควงค,วงค,วงควงู่กับใครโมโหแล้วโมโหรักโมโหหิวหิวรัก,หหรกดีไม่ดียอ่อมไปดักยิงท่านนะ ดักตีดักฟันดักทำร้ายดักทำร้ายด้วยก,การเถบ่อปงหรือไม่เช่นนั้นก็ไปพูดเสียดสีเจ้าหนุ่มน้อยหนุ่มหน้ามนคนนั้นไม่เช่นนั้นก็คนรักของเราสร้างความสะเทือนใจให้มันเกิดทุกข์เมื่ตอนนั้นอันตรายมันก็มาทีเราด่าเขาได้เราเสียดสีเขาได้เขาจะมานั่งฟังเฉยๆยังไงเขาก็แค่เราเราก็แค่เขา มันก็คนมีกิเลสเป็นกันเราด่าเขาได้เขาชอบใจแต่เขาด่าเราบ้างชักเราชักไม่ชอบใจนี่มันมาจากไหนภัยอันตรายมันเริ่มเกิดจากความรักดีไม่ดีก็ถูกเขาทำลายเอาเห็นไหมไอ้ที่ติดคุกติดตารางเพราะเรื่องของความรักขาดตัวตายเรื่องของความรักถูกยิงตายเรื่องของความรักเราฟังข่าววิทยุฟังข่าวนาักสืบมีทุกวัน แล้วก็เรารักอะไรเนะี่ยเรารักของสุกปรกคนรักที่เรารักแต่มันสวยตลอดกาลตลอดสมัยไหมใบถามคนแก่ที่ร่างกายท่านทรงไม่เคยไหวถามเมื่อเวลาที่สาวๆก่อนที่ท่านจะแต่งงานเนะี่ยท่านเลาเยแบบนี้หรือเปล่าถ้าลงเลาเยแบบนั้นนะ่ไม่มีใครเขาเอาไม่มีใครเขาต้องการ เอาแถมเงินใหเขาก็ยังไม่เอาเลยความจริงทุกคนก็นมาจากความเปล่งปลั่มสวยสดงดงามเหมือนกันท่านทั้งชายและหญิงแต่พอตอนแก่แล้วหมดท่าแล้วไปถามคนที่ก็มีลูกไม้เต้าที่ว่ามีลูกแล้วมันสุขขึ้นมาแล้วมันทุกข์มากขึ้นไอ้ก่อนที่ยังไม่มีลูกในอยากจะมีลูกพอมีลูกแล้วมันมีความรู้สึกเป็นยังไง นี่เป็นอันว่าถ้าเราใช้อาหาริปฏิกูลัญญาเราเห็นว่าสภาพร่างกายของคนมันสกปรกเพราะว่ามันเกิดขึ้นมาจากความพื้นฐานของความสกปรกกำเนิดเดินที่เราเกิดขึ้นก็จากคันมันดามันเต็มไปจากความสกปรกเชื้อที่จะเกิดร่างกายขึ้นมามันก็ของสกปรก สิ่งที่บำรุงร่างกายให้เราสูงขึ้นมามันก็สกปรกเอ๊จะไปหาพระยศแล้รที่เนี่ยว่าจะว่าเรื่องฐานเอ้าไปหาพระยศก็ไปพระยศท่านไปอรหันได้พร้อมด้วยคณะของท่านห้าสิบห้าคนท่านพิจารณาอะไรถ้าเพราะท่านพิจารณาวาญิงท้องแก่ที่กําลังตายท้องกลมมาลอยน้ามาไม่มีญาติ เวล,ลาขึ้นเชิญเด็กก่อนน้ำมันชุ่มเผาไม่ใหม่ใช้ปลายไม้แหลมแทงเข้าไปเพื่อให้น้ำมันตกน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองไขมันมันก็ไหลลงมาเหม็นกลิ่นฟุ้งแล้วักปกรกสีสีเย็นถ้าเกิดนิพพทาย,ยาน่าโอ๋หนอร่างกายของคนเราสกปรกอย่างนี้ ี่เรามาหลงไหลฝ่ฝันแต่เพียงรูปโฉมนมนพันภายนอกต่ไม่ได้คิดถึง่งภายในที่มันเป็นอย่างนี้นี่เรานี่โง่มากท่านได้สุปสัญญาแล้วก็บอกเพื่อนอีกสี่คนเพื่อนก็นได้บอกพ่อบอกแม่บอกเมียมีก็เห็นใจนึกได้เห็นได้นึกรังจิตในร่างกาย <c oughs> ไปบอกเพื่อนอีกห้าสิบคนเพื่อนก็มีความรู้สึกเหมือนกัน ยานั้นพอชาตินี้แบบพบองค์สมเด็จพระพุทธกันเข้าท่านก็เลยสมเร,ร็จอรหันเพียงแค่ฟังเทศง่ายๆนิดเดียวนอนุปปุพิกถาเทศนาตามลำดับเพาทธเจ้า,าเที่ยงทานอานิสงส์ของทานอานิสงส์ของสีในสงองการบทและโทษของกรรมมาคุณเป็นต้น อาถรวราว่าห้าอย่างนะเพะว่าสี่อย่างก็พอท่านฟังเท่านี้จบแรกเป็นพระโสดาบันฟังซ้ำอีกทีพุทธเจ้าเทศซ้ำเป็นอาหารหันนี่ก็เพราะว่าพระยศท่านนี้เป็นได้อสุปสัญญามาก่อนหากว่าบรรดาสาวกออคงสมเด็จพระชินวรทุกคนวันนี้บำเพ็ญทานเป็นธรรมทาน อาศัยพรมิหารไปเบื้องหน้าทำงานทุกสิ่งทุกอย่างไม่เห็นความเห,น,เหน็ดเหนื่อยไม่มีการนังเกียจทำงานด้วยหน้าตาเช่มชื่นเบิกบานแสดงว่าใจท่านเต็มเปี่ยมด้วยความเมตตาปราณีงานประเภทนี้เป็นการสงเคราะห์คนที่มีความยากจนเข็นใจในแดนธุรกันดาน ที่ไม่มีเพื่อนที่ไหนจะเป็นที่พึ่งได้ต่างคนต่างจนน้ำใจของท่านเป็นน้ำใจที่เป็นยอดของมหากุศลให้ทานโดยไม่หวังผลในการตอบแทนว่ามันเลยแบบนี้พวกมันต้องมาช่วยฉันบ้างท่านไม่ได้คิดแบบนี้พิจารจะสงเคราะห์จะทำงานให้มันเสร็จที่ได้สะด,กดวกในการแจกจ่ายให้แก่เขา อย่างนี้ถ้าจะไปเทียบกันกับทายของท่านพวกนั้นมันก็ชนกันแล้วท่านนั้นหลายเหล่านั้นเพราะพระพุทธเจ้าเป็นอราหันได้ถ้าท่านไม่เป็นอราหารันผมก็สวยเต็มทีนี่ว่ากันทั้งชาติหน้าความจริงท่านวนั้นเกิดขึ้นมาทีเดียวท่านพพระพุทธเจ้า่างก็เป็นอราหารันแต่หากว่าตท่านทุกท่านถ้าพิจารณาในด้านอสุปสัญญา เนื่องจากอาหารเรปบโกสัญญาเป็นพื้นฐานใหญ่ยยของท่านเกิดสังเวชในร่างกายเพื่อมันมาว่านี่มันสปกปรกหรอไม่มีอะไรสะอาดวัตถุธาตุทั้งหมดที่กินเข้าไปมันมาจะพื้นฐานจากความสปกปรกดูตัวอย่างปลาทูวันนี้ก็แล้วกันเหม็นทั้งกลิ่นทั้งขขาวโหแต่เข้ามาทนไม่ไหว ท้ากําลังใจงของท่านคิดอย่างนั้นท่านก็ไปเทียบกับประยยชน์ว่าปัญญาของท่านกกนี่กำหนดอารมณ์เช่นเดียวกับประยุทน์กับสหายประยุทน์กสหายพิ่เจณนาร่างกายของสตรีที่กําลังมีคันเน่าเผาในวันนันน้นเกิดนิพพิทาย,ยานโชคชู่เดียว ความจริงกลับมาบ้านก็นึกแต่บางไม่นึกแต่บางท่านยังมีโวม,มีเมียกันอยู่ก็สมสูส่กันตามปกติแต่ปัจจัยเพียงเดียวเดียวบรรดาในท่านหลายพวกนี้ตายแล้วไปเกิดบนสวรรค์ลงมาเกิดใหม่มาเป็นลูกมหาเศรษฐีเพราะความเมตตาบาณีเป็นสำคัญในที่สุดพวกท่านก็เป็นอรหันต์ชั้นใดอรรบรรดาท่านประโยคาวจรท่างหลาย พระกินากะที่ชนานี่เล็กๆในน้อยก็ว่ากันไปตัวอย่างมีอยู่ล่อยฟังมาเมื่อกี่นี้ท่านมีความดีชั้นใดผมว่าทำกําลังใจเขาผู้ท่านทั้งหลายเวลานี้ถ้าจะคิดกันดูพิจารณากันตามความเป็นจริงแล้วท่านั้หลายมีกําลังใจไม่แพ้ท่านที่กล่าวนาม,มาเป็นตัวอย่างฉะนั้นขอท่านหลายจงส่งความดีนี่เหมือนเกลือรักษาความเค็ม ข้าเกลือที่ทําวันนี้อยู่กันโจดทงวันนี้จะไปทิ้งในในมะขามมันก็เค็มจะไปทิ้งในน้ําตาลมันก็เค็มจะไปทิ้งในของขมมันก็เค็มมันเค็มมันของมันอยู่เรื่อยไปชั้นใดขอท่านหลายจงรักษาความดีมันเกลือรักษาความเค็มเมื่อดีแล้วจงอย่าท่านงงในความดีอย่าเหลืองในความดีความดีจะสลายตน อารามที่เป็นอกุสนไม่เข้ามาครอบงำเพํ่หแล้วันนี้มองดูเวลาก็หมดแล้วขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกใช้ดิยาบทตามริยาศัยถ้าใช้คำภาวนาและพิจารณาตามปัญญาของท่านจะพจนกว่าเห็นว่าเวลานั้นสงควรยู่เวลา